สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สนาม โตเกียวยิมเนเซียม National Gymnasium นะครับ เป็นสนาม กีฬา indoor ในร่ม โดยวันนี้เราจะมาชมวอลเลย์บอล V League ครับผมของผู้ชายนะครับที่โตเกียว โดยที่ เกมวันนี้เป็นเกมระหว่างโตเกียวแบร์เจอกับ Wolfdog Nagoya นะฮะ โดยก็ โดยแฟนคลับนะครับ คนที่เข้ามาเร็วๆ ก็จะได้ผ้าพันคอที่ระลึก ของเกมครับ แล้วก็แล้วก็แผ่น พับเชียร์ครับ โดยเป็น รูปนักเตะในทีมเลยฮะ โอ้โห เขาทำให้นักกีฬาเหมือนนายแบบอะฮะ โคตรหล่อเอาจริงๆ เนี่ยครับ ก็จะเดินเข้าอย่างนี้กันเรื่อยๆ ฉีกตั๋ว รับของที่ระลึก จะเป็นประมาณนี้ฮะ อันนี้ก็จะบอกว่าสนามแห่งนี้ครับ เคยใช้จัดแข่งขัน ปิงปอง <coughs> ปิงปองโอลิมปิกครับผม นี่เดี๋ยวเราพาไปดูกันครับ เนี่ยฮะเขาทำให้แบบ มันน่าสนใจอ่ะ อ่าแล้วนี่คนก็ต่อคิวถ่ายรูปกับมาสคอตนะฮะ มาสคอตของทีม แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ดูแลเราตลอดทางครับ เป็นเจ้าหน้าที่ผู้หญิง เอ้ย เป็นเจ้าหน้าที่ใส่ชุดสีสีชมพูครับ ทั้งงานเลยฮะ อ่ะเดี๋ยวผมพาลงไปดูครับ ว่ามันเป็นยังไง สเตอ่า อันนี้เป็นสนามวอลเลย์บอลนะ ก็ step ของ indoor ที่ญี่ปุ่นนะฮะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยฮะ เป็นแบบนี้นี่หลังคาอย่างนี้เลย แล้วก็ แล้วก็สูงสุดแล้วก็ขึ้นไปสามชั้นแบบนี้ ถ้าใครจะเข้าโซนข้างล่างตรงนี้ก็ขึ้นต้องโชว์บัตรเข้าชมครับว่าอยู่ในโซนนี้แล้ว อืม นี่ฮะ ดูนักกีฬาแต่ละคนเลยฮะ โคตรหล่อเอาจริงๆ คือถ่ายแบบได้ดีมากฮะ ก็ หืม กีฬาวอลเลย์บอลฮะ จะในทีมจะมีทั้งหมด หก คนนั่นเองฮะ โดยที่หมายเลขเจ็ดฮะ เขาจะถือว่าเป็นแฟนบอลครับผม เอ้ย แฟน แฟนวอลเลย์บอลครับผม ก็ตั๋วเข้าชมก็จะราคา แบบไม่ระบุที่นั่งจะ หนึ่งพัน บาทนะฮะ จะได้นั่งตามมุมๆครับผม ส่วนถ้าที่นั่งอื่นก็จะอยู่ที่ประมาณ พันห้า ครับ พันห้า พันห้า จะเป็นระบุที่นั่งนั่งตรง นั่งตรงกลางยังไม่ได้ด้วย นั่งแค่ได้ได้ตรงกลางนี้ ถ้าจะลงข้างล่างนี่รู้สึกอยู่ที่ สองพัน กว่าบาทครับ นี่ก็จะมีพนักงานตรวจตั๋วว่า ถูกโซนหรือเปล่าครับ และส่วนใหญ่แฟนวอลเลย์บอล เอาง่ายผมพูดว่าทุกกีฬาเลยแล้วกัน ที่คนเข้าชมเนี่ย ส่วนใหญ่แม่งเป็นผู้หญิงทั้งนั้นนะ ไม่ว่าจะเป็นบาส ฟุตบอล วอลเลย์บอล มวยปล้ำ มวยปล้ำก็เป็นผู้หญิงนะครับ ผมก็ตกใจเหมือนกัน เฮ้ย เป็นอย่างนี้หมดเลย อ่ะเดี๋ยวเราพาไปโซนของที่ระลึกกันครับ โตเกียวเกรสแบร์นะฮะ ก็จะมีนี่พนักงานมามาเชียร์ด้วยครับว่านี่ไปซื้อของอยู่ฝั่งนี้นะ นี่นี่ไปซื้อเสื้อกัน เนี่ยครับ คนยังเข้าไม่หยุดเลยนะฮะ นี่แข่งตอนเวลากี่โมงเนี่ย พิธี เปิดบ่ายโมงนะฮะ แล้วก็แล้วก็มีแข่งตอนบ่ายสองครับผม อันนี้เป็นสินค้าที่ระลึกครับ ก็เป็นเสื้อแบบต่างๆครับ แล้วก็ผ้าเชียร์ครับผม ก็ทีมนี้เป็นทีมที่เพิ่งก่อตั้งเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเองนะฮะ ก็เลยก็เลยสินค้ายังอะไรไม่พร้อมครับผม อันนี้แผนแมปของสนามฮะ ส่วนนี้เป็นตารางเวลาที่ใช้ ที่จะมีวันนี้ฮะ ก็คือเข้าสนามตอนเที่ยง แล้วก็มีพิธีตอนบ่ายโมง วอร์มบ่ายโมงครึ่ง เล่นบ่ายสองพักครึ่ง มีพักพักนานหน่อย บ่ายสาม แล้วก็จบสี่โมงครับผม เดี๋ยวเราพาไปเดินครับ เอ้ย ไปโซนอาหารก่อนดีกว่า นี่ครับ โตเกียวเกตแบร์ เนี่ยก็จะบอกเลยว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ตรงตรงนี้เป็นโซนร้านอาหารกับเครื่องดื่มครับผม แล้วก็มีตู้ฝากของด้วย นี่ฮะ เป็นอย่างนี้เลย ร้านอาหาร ก็จะมีบอกราคาชัดเจนนะฮะ ไม่มีโกงแน่นอน เจ็ดร้อยเยนก็สองร้อยกว่าบาท น้ำขวดละสี่สิบห้าบาทนะฮะ นี่แล้วก็มีอาหารเป็นจานวางไว้เลยฮะ อยู่ที่ชามละร้อยห้าสิบบาทประมาณนะ มีข้าวปั้นด้วยฮะ ก็อันละประมาณสี่สิบห้าบาท เบียร์ก็มีขายครับ นี่ครับ ก็มีน้ำขนมนมเนยอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีคุณป้าครับกำลังให้ อันนี้เป็นกำแพงกำแพงที่บอกว่าเคยมีกีฬาอะไรมาเล่นที่นี่บ้างครับ นี่วอลเลย์บอลวอลเลย์บอลเนี่ยจะหลักๆที่นี่เลยยิมนาสติกอันนี้คือ สนามเนี่ยครับสร้างตั้งแต่โตเกียวหนึ่งเก้าหกสี่นะฮะ เนี่ยครับแข่งตอนนั้นแข่งยิมนาสติก ก็ยังเข้ากันมาไม่หยุดนะเอาจริงๆเนี่ยเนี่ยเนี่ยยังไม่ อันนี้ก็น่าจะเป็นผู้สนับสนุนของทีมฮะ แล้วก็มีโซนให้นั่งทานอาหารด้วยนะครับ นี่ฮะคน เนี่ยจะจัดได้หลายอีเวนต์ครับวอลเลย์บอลก็ได้ อันนี้กีฬานักเรียนมั้งฮะ ก็คนเต็มนะแล้วก็ที่สำคัญเลยฮะ โตเกียวโอลิมปิกครับ จัด อะไรนะ ปิงปอง หรือ table tennis ในภาษาอังกฤษนั่นเองครับ อันนี้อิโตะนะฮะ ทีมชาติญี่ปุ่นผู้หญิงนะฮะเก่งมากๆส่วนคนใส่แว่นใส่แว่นนี่ฮะ ชื่อจุนมิซูทานิ โคตรเก่งผมพูดเลย เฮ้ยมีลายเซ็นด้วย มีลายเซ็นด้วยฮะแป๊บนึงนะ อือหือ อ่ะนี่ก็มีตู้ตู้น้ำให้เราด้วยครับ ตู้กดน้ำกดเลยอยากได้น้ำอะไรกดเลย นี่ มีน้ำเปล่าเรดบูลเรดบูลจะหกสิบบาทนะฮะ เท่ากับบ้านเราน้ำเปล่าคนละสามสิบบาท อันนี้เป็นถังขยะครับผมของเขาครับ ก็หยอดด้วยเหรียญเลยฮะจบจบไปหรือว่าแตะด้วยผ่าน แตะ <coughs> แตะด้วย บัตร บัตรเรียกครับบัตรเติมเงินของเขาครับ ไอ ซี card แล้วก็สนามนี้ฮะที่สำคัญเลย ไม่รับเงินสด เอ้ยขายคนถ้าเป็นของทีมอะฮะไม่รับเงินสดเลย เพราะว่า ผมมันจะเรียกฮะสังคมไร้เงินสดครับผม โดยที่ เราผมอะต้องใช้บัตรเครดิตตลอดทางเลยนะไม่มีบัตรเครดิตนี่ตายเลยนะฮะซื้ออะไรยากมากเลย เดี๋ยวผมพาเดินรอบๆเลยครับ
I know. It just provide a
วอร์มแล้วฮะวอร์มแล้วฮะ
植物の生命学、植物幹細胞を研究しています。人に強さ、ネイチャーラボ。
และถังขยะในสนามก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ ว่าต้อง ต้องทิ้งยังไงอะไรอย่างนี้ อันนี้เป็นแมปของสนามฮะ อันนี้ก็ ทางเจ้าภาพก็ฉายโฆษณาอะไรไปก่อนนะ อันนี้เป็นที่นั่งคนพิการนะฮะ เยอะมากเลยอะที่นั่งคนพิการ อันนี้เป็นคนที่ควบคุมเสียงหน้าจอ ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวผมพาเดินขึ้นไปชั้นสูงสุดเลยฮะ ไปชมกันครับว่าเป็นยังไงครับวิวข้างบน ก็วอลเลย์บอลจะมีคนดูประมาณ สามสี่ พันครับ สนามความจุของ indoor นี้นะครับ จุได้ประมาณ หนึ่งหมื่น ที่นั่งนั่นเองครับผม เดี๋ยวเราพาขึ้นไปฮะ โดยที่นั่งครับมีแบบระบุที่นั่งแล้วก็ไม่ระบุที่นั่ง ไม่ระบุที่นั่งก็ต้องไปวางของจองก่อนครับ เพื่อที่จะได้ที่นั่งมุมดีที่สุดครับผม
俺は軽い気持ちでデビルハンターなったけどな。この生活続けること、死んでもいいぜ。
ห้ามไปนั่งมั่วเด็ดขาดนะ ถ้าเราไปนั่งในโซนที่เขาเขียนว่าระบุที่นั่งแล้วเราเข้าไปนั่งโดนเก็บตังค์นะฮะ โดนเก็บตังค์ ก็ส่วนใหญ่ญี่ปุ่นเขาจะทำโฆษณาหรือว่ามีเรื่องราวเกี่ยวกับ การ์ตูนแอนิเมชันค่อนข้างเยอะนะฮะ ไหนดูมุมบนสุดซิเป็นยังไง แต่ผมบอกเลยว่าญี่ปุ่นเนี่ยอีเวนต์มันเยอะมาก หมายถึงว่าให้เราได้ดูกีฬาหรือดูนู่นดูนี่อะฮะ คือกิจกรรมมันเยอะมาก ที่จริงแล้วนี่เวลาชนกับฟุตซอลเลยนะ แต่ผมเลือกดูที่นี่เพราะว่ามันเป็นสนามระดับโอลิมปิกฮะ เฮ้ยมองจากตรงไหนก็ชัดนะ นี่ชัดนะเนี่ย นี่คือบนสุดของสนามเลยนะฮะ สนามจะเป็น slope อย่างนี้ฮะ แล้วก็เดินไป โอเคครับ เดี๋ยวประมาณนี้ก่อนครับขอบคุณครับ